ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุขคนครับ มาแล้วครับ สูตรจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ สูตรนี่ก็เป็นสูตรจับคู่บนครับพี่น้อง หลังจากลง จับคู่ล่างไปแล้ว คลิปนี้ก็มาจับคู่บนครับ ครับ หาวิธีจับ คู่บน ให้มันเข้า จากงวดนี้มันก็สิเข้าให้บ่กลับมาลองติดตามมึงครับ งวดที่แล้วก็บ่เข้าครับ จับให้มัน มันได้สองสองแปดหรือสามแปด บ่เข้าครับ งวดนี้ก็มาเบิ่งวิธีใหม่ครับเป็นสูตรวิธีใหม่ จะเข้าให้อีกบ่บัดนี้ ฟังคำเตือนจังหน่อยครับพี่น้องคำเตือน สูตรทุกสูตร เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง การกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจ ในช่อง ทางช่องของผม มีกำลังใจ เฮ็ดคลิป ก็พยายามเฮ็ดให้มันเข้าครับ กันมันบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนก็พยายามสุดๆครับ บัดนี้มาเบิ่งสูตรครับ สูตรตัวนี้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ได้มาแต่ไสครับคือได้มาแต่หลักหน่วยครับ ดึงหลักหน่วยมาเลยครับ ดึงหลักหน่วยบน เอามาตั้งเลยครับ หลักหน่วยบนคือแปดกับมาเอาแปดมาตั้งตั้งแปดเก้าศูนย์หนึ่งเดินให้มันได้สี่แต้มครับสี่หลัก สูตรที่สอง ก็คือใส่หลักหมื่นครับ นี่ครับหลักหมื่น ดึงลงมาเลยครับบวกสี่คงที่ตลอดครับ บวกสี่คงที่ตลอด งวดนี้กับมือหนึ่งก็คือหนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้าครับนี่ห้า ห้าตัวนี้บวกสองแต้ม ก็เป็นเจ็ดเจ็ดตัวนี้บวกสองเป็นเก้าเก้าตัวนี้บวกสองเป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งหนึ่งบวกสองก็เป็นสามครับมันได้ห้าหลักครับ เอาสองคู่นี้มาจับคู่กันครับ สี่ห้ายี่สิบได้ยี่สิบคู่ ในยี่สิบคู่ ก็ถือว่าหลายครับพี่น้อง แต่พี่น้องมีเด่นแม่นๆก็เอามาตัดตัดเอาเอามาตัดเอาครับ เอามาตัด เมื่อได้ยี่สิบคู่แล้ว กับวิธีตัด ก็คือใส่สูตรนี้ครับ ถ้ามันเดินต่อ คือใส่หลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบนเป็นแปด แปด เดินแต้มลงมาข้างล่างเป็นเก้า แปดตัวนี้บวกสามได้สิบเอ็ดเอาหนึ่ง เก้าตัวนี้บวกสามได้ สิบสอง เอาสอง แปดตัวนี้ลบสาม เหลือห้าครับ เก้าตัวนี้ลบสาม เหลือหก นี่ครับ วันนี้ก็เอาหกตัวนี่ครับเด่นหกตัวนี้มาตัด ตัดชุดจับคู่ไว้ครับ ห้า แปด หนึ่ง หกบ่มีครับเก้า สองสองก็บ่มีครับ เนี่ยครับมันได้ตามนี้ ก็ถือว่าหลายครับ ตัดออก สองชุดแค่นั้น ก็ยังได้อยู่สิบแปดชุด วันนี้ใส่สูตรนี้ครับวันนี้ สูตรประจำวัน เด่นประจำวัน คืองวดนี้ หวยออกวันศุกร์ ศุกร์ที่สิบหก นี่ครับ เป็นเด่นประจำวัน สูตรประจำวัน เป็นเด่นบนล่างครับมาบนล่าง นี่ถ้าหวยออกวันไหนก็ไปเมืองวันนั้นครับ อย่างงวดที่แล้วก็ออกวันศุกร์ครับ วันที่สองวันศุกร์ มันได้แปดเจ็ดสามหกครับ มันก็มาแปดบน มาหกล่าง งวดนี้ก็วันศุกร์คือกันครับออกวันศุกร์ที่สิบหกเหมือนกัน ได้แปดเจ็ดสามหกครับ ได้แปดเจ็ดสามหก เอามาตัดครับอันนี้ตัดสุดที่วงกลมไว้ แปด ดึงมาหมดเลยครับแปด แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม เจ็ด เจ็ดกับเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด สาม แปดสามเอาไปแล้วเก้าสาม หนึ่งสาม หก หกบ่มีครับอันนี้ หกไม่มี เนี่ยครับเหลือจะสุดครับอันนี้เหลือหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลือเก้าสุด ในเก้าสุดนี้ ถ้าบ่มีอิหยังผิดพลาด ต้องมาบนให้เห็น หนึ่งชุด พี่น้องมักบ่ อ่ะบัดนี้ ตัดเหลือเก้าสุด ไก่พี่น้องย้อนขึ้นมาเมืองตัวนี้บัดนี้ ย้อนมาเมืองตัวนี้ สุดนี้ กับสุดนี้ มันส้นกันตัวใดครับ ชนกันที่เก้ากับหนึ่งครับพี่น้อง เก้า กับหนึ่ง นี่ครับ ส้นกันสองโต ก็น่าสิเป็นไปได้ ว่ามันต้องมา บ่เก้ากับหนึ่ง ถ้าเก้ามีเก้าหยังครับมีเก้าแปด เก้าสาม เก้าเจ็ด หนึ่ง เหลือจากสุดครับบัดนี้ เหลือหกสุดจากเก้าสุดเหลือหกสุด อ่ะผมจะดึงออกมาให้ หกชุดครับพี่น้อง หกชุดก็คือ หนึ่งสาม หนึ่งแปดแปดหนึ่งกลับตัวด้วย กลับตัวน้ำเด้อพี่น้อง มันเพราะมันบ่ปักหลักครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดเก้า เก้าเจ็ด นี่ในหกชุดนี้ ในหกชุดนี้ ผมสิตัดให้อีก ถ้ามันเป็นไปตามสูตร เดี๋ยวพี่น้อง เด่นบนล่าง สูตรนี้ คือสูตรนี้ครับ นี่ครับ สิบบวกหน่วยบน คือแปดบวกแปด บวกเก้าคงที่ แปดบวกแปด ได้สิบหก หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้า หกเจ็ด คือตัวเด่น ห้า บ่มีครับ หกก็บ่มีครับ มีเจ็ดครับ เจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด อ้าวหนึ่งแปดนี่ผมเอาไปสองสองตัว ก็ได้คือกันครับเพราะมันเป็นกลับตัว ตัดออกอ๋อ มีตัวใดขาด หนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด เก้าสาม ขาดเก้าสามพี่น้อง เก้าสาม แปดเก้า ขาดเก้าสามพี่น้องเก้าสาม ผมเน้นให้สองชุดครับตามสูตร แต่พี่น้องมักนอกเหนือจากนั้นก็ไป ตัดเอาครับ แต่ผมเน้นให้สองชุด คือ หนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ด ถ้ามักจะสอบก็ตามครับ งวดวันที่ สอง อ๋อผมแม่นสิบหก สิบหก สิบหก เดือนห้า หกแปด เน้น กลับตัว เด้อ บาดนี้ สิโชคสิมานบ่ คันเลข ถ้าอยู่ในสุดเก้าสุดนี่ครับพี่น้อง ส่วนมากมันสิออกเลข เบิ้ล ก็เลขพี่น้อง แล้วก็เลขตัวแทนครับ อยู่ในนี้ถ้ามีเลข ตัวแทนก็คือแปดสามครับพี่น้อง คือแปดสาม เลขตัวแทน เลขพี่น้อง ก็คือแปดเก้า แปดเจ็ด นี่เลขพี่น้อง เลขเบิ้ล บ่มีครับ กับพี่น้องสังเกตมึงเด้อ เนี่ย ถ้ามักถ้ามัก เลขตัวแทนหรือมักเลขพี่น้องก็จัดไปครับ เนี่ยเลขพี่น้องคือเก้าแปด อยู่นี่ก็มี แต่แปดสามนี่บ่ได้ตัดบ่ได้ อ่ะ ถ้ามักกระสอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับ งวดที่แล้วสูตรนี่ สูตรที่ผมเฮ็ดให้นี่มันตัดได้แปดแปดนะครับพี่น้อง แปดแปด มัน มันไปออกเลขเลยเลขเบิ้ล อ่ะ ตามนี้ จะมักจะสอบก็ตามครับ หวังว่าน่าสิเข้างวดนี้ให้พี่น้องมีโชคมีลาภร่วมกันครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอให้ส่งมานครับพี่น้องสวัสดีครับ